วันทั้งเจ็ด
เกิดกำลังวันทั้งเจ็ด
กำลังวันทั้งแปด
กำลังวันทั้งแปด
กำลังวันทั้งเก้า
กำลังวันทั้งเก้า
รวมเป็นดาวนพเคราะห์
รวมเป็นดาวนพเคราะห์
ทั้งเก้าดวง
ทั้งเก้าดวง
จึงสร้าง
จึงสร้าง
10 ปี ในหลอดในราศี เมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กันตุลพิจิกธนู มังกรภุมมินต้องรักต้องจำต้องพระเคราะห์ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้คุ้มเสนียดจันไร เดี๋ยวให้หลวงพ่อเจิมนะแป้งเจิมพระเจิมแป้งเจิมหลวงพ่อ สาธุสาธุ ขอความสำเร็จจะเกิดขึ้นที่วัดเตว็ดใน เห็นชื่อโพสต์เห็นชื่อยัง แก้วพระจุฬามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ สารสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุท
อย่าไปตรงอย่าไปตรง
ซ้ายซ้าย
ดู
ตรงแล้ว
ดูไอ้จักร
ตรงแล้วตรงแล้ว
ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระภูริทัตโตวินโยด้วยศีลบารมีพระชินสีห์
ใช่ของเขาไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช่แม่ใส่เลยลองเยอะ
พี่หน่อยหมดตรงไหมตรงยัง
ตรง
ได้ละ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ระวังระวังบนด้วยนะฮะ
พุทโธภควาติ
ดึงล่างออกเลยดึงล่างด้วยอะไรติดๆอ่ะดึงออกด้วยดึงถุงออกด้วย
สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะโนสาธุรวยรวยรวยสาธุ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 สาไปแบ่งกันไปแบ่งกันไป
นี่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 พ่อเอาลูกโดนน้ำมันเนี่ย นี่นี่นี่นั่งเลยนั่งนั่งนั่ง